อย่าบอกลา ถ้าคุณยังต้องการจะพยายามต่อไป อย่าท้อใจ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณไปไหว อย่าพูดว่าคุณไม่รักคนคนนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณไม่สามารถทำใจ การที่เราจะประทับใจใครนั้น ใช้เวลาแค่เพียงนาที การที่เราจะชอบใครใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมง การที่เราจะรักใคร ใช้เวลาเพียงชั่ววัน แต่การที่จะลืมใครนั้นต้องใช้เวลาชั่วชีวิต อย่ามองใครจากหน้าตา เพราะมันอาจจะหลอกเราได้ อย่ามองใครจากความร่ำรวย เพราะมันไม่จีรังยั่งยืน ให้มองหาคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ เพราะเพียงยิ้มเดียวสามารถทำให้วันที่หม่นหมอง กลับสดใส ขอให้คุณพบคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ คำพูดที่ไม่ได้ยั้งคิดอาจทำให้เกิดความขัดแย้ง คำพูดที่โหดร้ายอาจทำลายชีวิต คำพูดที่เหมาะกาลเทศะอาจลดความเครียด คำรักอาจเยียวยาและทำให้มีสุข อนาคตที่สดใสมีรากฐานอยู่บนอดีตที่แสนเจ็บปวด คุณไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ดี ถ้าหากไม่รู้จักปล่อยวางความผิดพลาดในอดีตและความปวดใจ คนเรามีความรู้สึกรักชอบโกรธเศร้าไม่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเวลาไหนมันจะแสดงออกมามากน้อยเพียงใดเท่านั้น คนที่จะหัวเราะได้เสียงดัง ข้างในคงต้องขำบ้างพอสมควร คนที่มีน้ำตาจะไหลได้ ข้างในคงมีเรื่องปวดร้าว ถ้าไม่นับการร้องไห้ที่มาจากความปิติ เวลาที่เรารักใคร เราจะรู้สึกตัวเล็กเหลือเกิน เวลาใครรักเรา เราจะรู้สึกตัวใหญ่เหลือเกิน แต่ถ้าเราเจอคนที่เรารักเขา และเขาก็รักเรา เราจะผลัดกันตัวเล็กตัวใหญ่ ก่อนที่วันนี้คุณจะทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆ อย่าลืมสำรวจตัวเองก่อนว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำใครหล่นหายไปจากชีวิตหรือเปล่า ความรักทำให้เรายิ้มโดยไม่รู้ตัว หวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผล ร้องไห้โดยไม่อายผู้คน อดทนโดยไม่บ่นอะไร ยอมโดยไม่มีข้อแม้ อ่อนแอโดยไม่อาจฝืนไหว ให้โดยไม่หวังสิ่งใด ไว้ใจโดยไม่คิดระแวง เปลี่ยนแปลงโดยไม่มีเงื่อนไข ทุ่มเทโดยไม่เสียดาย ควายโดยไม่ทันระวัง ลำพังโดยไม่เคยเต็มใจ ความรักหาง่าย คนรักหายาก อย่าทำลายความไว้ใจด้วยความเจ้าชู้ อย่าทำลายความรักที่มีอยู่ด้วยการหลายใจ ที่เปลี่ยนไปคือเวลา แต่ที่เปลี่ยนทุกเวลาคือใจคน รักมันสร้างรัง ชังมันสร้างกรง หลงมันสร้างบ่วง ห่วงมันสร้างภัย อาลัยมันสร้างทุกข์ สนุกมันสร้างมาร สนานมันสร้างโทษ โกรธมันสร้างนรก เมื่อใจโลภปากก็เริ่มโกหก ความสกปรกก็เริ่มเกาะกินใจ เหงาทุกครั้ง ลำพังทุกคืน ตอนตื่นไม่มีใคร ตอนร้องไห้ก็ปลอบใจตัวเอง นี่แหละเรา สิ่งที่ย้อนไม่ได้คือเวลา สิ่งที่หนีไม่ได้คือความตาย สิ่งที่ซื้อไม่ได้คือชีวิต สิ่งที่มองไม่เห็นคือใจคน สิ่งที่ต้องทนคือใจตัวเอง ทางข้างหน้าลางเลือน เหมือนว่างเปล่า แดดจะเผาผิวผ่อง เธอมองไม่ ที่ตรงนั้นมีหุบเหว มีเปลวไฟ ถ้าอ่อนแอจะฝ่าไปอย่างไรกัน ฟ้าเป็นใจให้เราพลาดหวังในครั้งนี้ เพื่อให้เราพบสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า จงรู้ไว้ว่าโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ ทุกอย่างล้วนถูกกำหนดมาแล้วทั้งสิ้น แม้กระทั่งการพบเจอ และการจากลาของพวกเรา ก็ขอญาติธรรมทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดีลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคนเจริญธรรม
南无汉来甘那多来呀耶，南无阿利耶婆卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金智悉利摩诃本多萨弥萨婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发勒多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊悉利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云。